ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงนายนำโชคนะครับทุกๆท่านนะครับ เออ <coughs> เลขวิ่งของเรางวด ที่ผ่านมานะครับหนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับก็เข้าไปพร้อมกับ เลขจับคู่นะครับ แล้วก็มาตามต่อกันนะครับ เลขวิ่งของเรา ช่องของเราก็เข้ามาหลายงวดนะครับทีนี้ก็จะ มา ก็เริ่มมาทำสูตรนะครับ เอ่อ <coughs> เอาสูตรให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ดูกันนะครับ ไม่มีหลายสูตรนะครับช่องลุงนายนำโชคก็จะนำเสนอสูตร <coughs> เอ่อ สูตรที่ตั้งชื่อว่าเป็นสูตรสองนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรสองนะครับ งวดสิบหกกุมภานะครับงวดสิบหกกุมภานะครับก็เข้ามาทั้ง เลขวิ่งทั้งวิ่งบนวิ่งล่างนะครับ เอ่อนะครับแล้วก็ก็คือว่าจับคู่นะครับจับคู่เราก็พลาดไปนะครับ อ่าก็มาตามต่อนะครับของงวด หนึ่งวันที่หนึ่งมีนานะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับตามสูตรนะครับ อ่าจะได้เลขนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น สามสี่เจ็ดแปดนะครับ มาตัดก็จะได้ วิ่งเจ็ดกับวิ่งแปดนะครับ เลขที่ออกนะครับ หกศูนย์สามนะครับเจ็ดเก้านะครับ เลขวิ่งก็เข้าไปที่เจ็ดนะครับ จับคู่นะครับก็ได้เข้าไปที่ เจ็ดเก้าตรงๆนะครับ นี้เราก็จะมาตามต่อนะครับงวดวันที่สิบหกมีนานะครับ สิบหกมีนาหกเจ็ดนะครับสูตรสองนะครับ ซึ่งก็ จะมาตามต่อสูตรนะครับ หวังว่า ก็คงจะ โชคดีเอง เหมือนเดิมนะครับ นะครับเรามาตามต่อกันนะครับ นะครับ สูตรของเราก็มีตามนี้เลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือหลักหน่วยล่างนะครับบวกสามนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองนะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลัก สิบนะครับของเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักสิบบนนะครับหรือเรียกว่าบนนะครับหลักสิบ บวกหลักสิบนะครับ แล้วก็จะมาบวกหนึ่ง บวกสองบวกสามนะครับแล้วก็บวกหนึ่ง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 นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาจับคู่ชนกัน นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นสี่ตัวก็จะใช้ หลักหน่วยล่างนะครับเป็นหลักหน่วยล่างเป็นตัว เป็นตัว ตัดนะครับ <coughs> จะใช้หลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับก็จะได้เลขสี่ตัวนะครับแล้วก็จะมาตัดกับเลขที่ได้จาก จากสองสูตรนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับสูตร สูตรที่หนึ่งนะครับก็จะได้ เก้านะครับนำเก้า จากหน่วยล่างมาตั้งนะครับแล้วก็บวกสามนะครับ เก้าบวกสามก็เป็นเลขสิบสองนะครับ สองบวกสามก็จะเป็น เลขห้านะครับห้าบวกหนึ่งก็จะเป็นเลขหกนะครับ หกบวกหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกอีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลข แปดนะครับ แปดบวกสองก็จะเป็นเลขศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองก็จะเป็นสามนะครับ ส่วนสูตรที่สอง <coughs> หลักสิบก็คือศูนย์นะครับ นำศูนย์ลงมานะครับบวกด้วย ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกศูนย์นะครับก็เท่ากับ เท่ากับศูนย์นะครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองเท่ากับเป็นสามสามบวกสาม ก็จะเป็นหกนะหกบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็จะเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นเก้านะครับ <coughs> ก็จะเป็นเก้านะครับ ก็จะได้ตัวเลข <coughs> เก้านะครับเพราะเก้าบวกหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์คงจะตัวนี้คงจะ ไม่ต้องนะครับ แล้วเราก็จะมา ดูตัวที่ชนกันนะครับตัวที่ชนกันก็จะมี เลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่งนะครับ เลขสามนะครับ แล้วก็เลขหกนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับ เราก็จะได้ตัวเด่นมาหก ตัวนะครับหกตัว นะครับ อืม นี่ตัวเด่นตัวนี้น่าจะมาครบสองตัวหรือไม่นะครับก็จะมาดูตัวเลขติดนะครับ เลขติดสี่ตัวนะครับ หนึ่งเก้านะเก้าบวกหนึ่งก็เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็เท่ากับสามนะครับ สาม บวกหนึ่งเป็น สี่นะครับ ศูนย์สามสี่นะครับศูนย์สามสี่ <coughs> มา ตัวนี้เราก็จะได้ เลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขวิ่งก็คือเลขสามนะครับ ที่ศูนย์กับสามนะครับ เราก็จะมาจับคู่นะครับศูนย์กับสามนะครับ ศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หกนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์แปดนะครับ ส่วนสามก็จะเป็น สามหนึ่งนะครับ สาม หกนะครับ สามเจ็ดนะครับ แล้วก็ สามแปดนะครับ ซึ่งตัวเลขเราก็ได้มาเป็น กลับตัวด้วยนะครับตัวนี้ บนล่างนะครับ บนบวก ล่างนะครับ กลับนะครับกลับ กลับตัว นะครับกลับตัวนะครับ <coughs> จากสถิติที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าดีมาตลอดนะครับเลขวิ่งของเรา ก็งวดต่อไปนะครับเลขวิ่งศูนย์นะครับ จะมีให้เห็นอีกหรือไม่นะครับ แต่ <coughs> น่าจะมานะครับน่าจะมา ลุงนายนำโชควันนี้นะครับก็ ขอจบสูตรเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีนะครับ